สี่ หัตถการปรับรูปหน้าที่สาวๆวัย สี่สิบ บวกไม่ควรทำ จะมีอะไรบ้าง อย่าลืมกดติดตามกันก่อนแล้วไปดูกันเลยค่ะ หัตถการแรกนะคะคือการฉีดโบกราม เพราะอะไร เพราะว่าในคนที่ สี่สิบ บวกแล้วเนี่ยปัญหาผิวหย่อนคล้อยมาแน่นอน ยิ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำอะไรกับหน้ามาก่อนนะ สี่สิบ บวกก็จะมีเรื่องผิวหย่อนคล้อย และถ้าเราลด volume บริเวณด้านหลังอะผิวมันจะไม่มีตัวดึงไว้ ดังนั้นจะทำให้หน้าเราดูหย่อนคล้อยมากขึ้น แต่จริงๆแล้วอะความหย่อนอะถ้าเราดูที่ผิวอะผิวเราหย่อนเท่าเดิมนะ ไม่ได้หย่อนมากขึ้น เพียงแต่ว่าเวลาเราดูโดยรวมอะหลังจากที่โบกรามมันออกฤทธิ์แล้วอะเราจะรู้สึกเหมือนเฮ้ยทำไมหน้ามันย้อยมากขึ้น ร่องแก้มร่องน้ำหมากมากขึ้นอะอันนี้ก็เป็นข้อแรกนะที่ไม่ควรทำแต่มีข้อยกเว้นนะ ถ้าเกิดว่าใครที่กล้ามเนื้อกรามใหญ่มากๆ หน้ากางมากๆ อันนี้ก็อาจจะต้องทำ โดยทำร่วมกับหัตถการที่แก้ไขเรื่องของผิวหย่อนคล้อยด้วยค่ะ ข้อที่สอง โบลิฟติ้ง คล้ายๆกับเหตุผลของข้อแรกเลย คือ สี่สิบ บวกเนี่ยผิวหย่อนค่อนข้างเยอะ แล้วถ้าต้องการให้ผิวแน่นขึ้นจากโบลิฟติ้งอย่างเดียว อันนี้ไม่ได้นะ คือโบลิฟติ้งเนี่ยจะช่วยให้กรอบหน้าชัดขึ้น ดูคมขึ้น แต่แรงยกเขาอะแรงยกไม่ได้เยอะ ไม่ได้สามารถแก้เรื่องผิวหย่อนคล้อยในวัย สี่สิบ ได้ค่ะ ข้อที่สาม การฉีด fat คือไขมันใต้ผิวอะมันจะลดลงอยู่แล้วเวลาที่เราอายุมากขึ้น แต่คนวัย สี่สิบ ก็จะมีปัญหาเรื่องของกระเปาะข้างมุมปากเยอะ กระเปาะร่องแก้มเยอะ ก็คิดไปเองว่าเฮ้ยแบบนี้แสดงว่าเราต้องฉีด fat สิ เพราะว่าตรงเนี้ยมันป่องๆ แต่จริงๆแล้วอะการแก้ไขไม่ได้เป็นการฉีด fat นะ การแก้ไขในลักษณะเนี้ยคือเราจะต้องดูก่อนว่า volume loss ตรงไหนผิวหย่อนหรือเปล่า แล้วก็แก้ตามสาเหตุค่ะ ข้อที่สี่ ข้อสุดท้ายที่ไม่ควรทำนะ คือการฉีดฟิลเลอร์อย่างเดียว โดยที่ไม่ได้ดูงานผิวเลย หมายถึงอะไร คือวัย สี่สิบ พูดทุกข้อเลยว่าผิวมันหย่อน แล้วถ้าเกิดว่าเราเติมฟิลเลอร์ไปอย่างเดียว โดยที่เราไม่ได้แก้ไขเรื่องของผิวด้านนอกให้มันแน่นขึ้นอ่ะ มันจะเหมือนแบบเราเติมอะไรสักอย่างเข้าไปใต้ผิวโดยที่ข้างนอกอ่ะ มันหลวมๆอยู่อ่ะ มันก็จะมีความเหี่ยวเหี่ยวหย่อนหย่อนอยู่ ดังนั้นมันก็จะได้ความไม่เป็นธรรมชาติ และเราจะต้องอัดฟิลเลอร์เยอะมากๆ เพื่อทำให้หน้าดูเต็มขึ้นอิ่มขึ้น วิธีการที่ดีกว่านะคะ คือการแก้เรื่องของผิวหย่อนคล้อยก่อน รอให้ออกฤทธิ์เต็มที่ก่อน แล้วค่อยเติมฟิลเลอร์ในจุดที่ volume loss ไปค่ะ อันนี้ก็เป็น สี่ หัตถการปรับรูปหน้าที่วัย สี่สิบ ไม่ควรทำ กระซิบนิดนึงว่าอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของอังนะคะ แล้วก็ทุกข้อมีข้อยกเว้นค่ะ